เทศบาลตำบลท่ายางได้เร่งแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังบ้านเรือนและแปลงเกษตรค่ะ เมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายน 2564 ตลอดทั้งวัน นางนฤมล กิจพ่วงสุวรรณ นายกเทศมนตรีตำบลท่ายาง พร้อมด้วยคณะผู้บริหารสมาชิกสภา หัวหน้าส่วนราชการและพนักงานลูกจ้าง ลงพื้นที่แก้ไขปัญหาให้กับชุมชน ที่ได้รับผลกระทบจากสภาวะฝนตกหนักช่วงคืนวันที่ 8 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ส่งผลให้ปริมาณน้ำฝนไหลเข้าท่วมที่อยู่อาศัย และพื้นที่เพาะปลูกที่อยู่ในลุ่มต่ำ จนได้รับความเสียหายจำนวนหลายชุมชน โดยนางนฤมลได้มอบหมายให้ เจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย งานลอกท่อ และกองช่างเทศบาลตำบลท่ายาง เร่งดำเนินการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังในชุมชน โดยติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพื่อช่วยระบายน้ำจำนวน 8 จุดได้แก่ 1. บ้านสายค้าน 2. หลังโรงเรียนท่ากระเทียม 3. บ้านหนองแฟบ 4. หลังปั๊มเฮงปิโตรเลียมทางไปชายนา 5. บ้านท่าคอย 6. ข้างโรงเรียนท่าขาม 7. บ้านหนองแฟบล่าง 8. บ่อบำบัดน้ำเสีย นอกจากนี้ยังดำเนินการใช้รถดูดสิ่งปฏิกูลลอกท่อระบายน้ำบริเวณหมู่ 8 บ้านฝั่งคลอง และตลาดท่ายาง เพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังในชุมชนอย่างเร่งด่วน ขณะเดียวกันนางนฤมล กิจพ่วงสุวรรณ นายกเทศมนตรีตำบลท่ายาง ยังได้ประสานไปยังกรมทางหลวงเพชรบุรี เพื่อขออนุญาตในการขุดลอกเพื่อวางท่อระบายน้ำริมถนนเพชรเกษม เพื่อระบายน้ำออกจากชุมชนท่ากระเทียม ที่เอ่อล้นเข้าท่วมบ้านเรือนจนสร้างความเดือดร้อนจำนวนหลายหลังคาเรือน นอกจากนั้นยังร่วมแก้ไขปัญหาด้วยการติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพื่อเร่งระบายน้ำในพื้นที่ต่ำภายในชุมชนหนองแฟบพัฒนาที่มีปริมาณน้ำท่วมขังในวงกว้าง สร้างผลกระทบทำให้เส้นทางการจราจรและพืชผลทางการเกษตร ซึ่งขณะนี้มีเจ้าหน้าที่กำลังอยู่ระหว่างการดำเนินการ